ยี่สิบเก้า ข้อคิดใช้ชีวิตให้มีความสุขสำเร็จ แบบโน๊ตอุดมแต้พานิช สำหรับวันนี้จะนำมาอ่านให้ฟัง เจ็ด ข้อแรกนะคะ หนึ่ง คนส่วนใหญ่ยอมนั่งเรียน ยี่สิบ ปีเพื่อให้ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน แต่พอต้องเรียนเพื่อให้มีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน กลับบอกว่าไม่มีเวลา แปลกดีครับ แปลกดี สอง ถ้าเรารักใครสักคน เราควรเปิดโอกาสให้เขาได้ทำผิดหลายๆครั้ง เพราะเราเองก็ต้องการโอกาสอย่างนั้นเช่นกัน สาม ความรู้มากๆ บางทีเหมือนกำแพงอิฐที่เรียงตัวสูง ความรู้สูง กำแพงสูง ความรู้รอบด้านก็เหมือนกำแพงสูงรอบตัว บางครั้งมันอาจทำให้มองออกไปไม่เห็นอะไรนอกจากอิฐที่ตนเองก่อขึ้นมา สี่ ประเทศนี้แรงบันดาลใจมันเยอะเกินไปแล้ว สังคมไทยตอนนี้มันเต็มไปด้วยคำคมกับแรงบันดาลใจ ซึ่งของที่มันเยอะเกินไปมากๆ มันก็เป็นขยะได้ ห้า ก่อนจะคิดทำสิ่งใด ควรจะหาหัวใจของสิ่งนั้นๆให้เจอเสียก่อน การพบหัวใจของสิ่งนั้นจะทำให้เราไปตรงเป้าไม่เสียเวลาไปกับเปลือก หก ทำก็โดนด่า ไม่ทำก็โดนด่า ทำดีกว่า ขณะโดนด่าอย่างน้อยก็ยังมีอะไรทำ เจ็ด คนล้มเหลวคือคนที่ยังไม่ได้ริเริ่มทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ได้แต่คอยตำหนิจับผิดคนอื่น ความสำเร็จมักจะมากับคนที่ลุกขึ้นปฏิบัติ ไม่ใช่คนนั่งพูดนั่งวิจารณ์